สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร 087-786-6699 061-323-2720
นี่คือทั้งตำรวจทั้งทหารนะครับที่จังหวัดลำปาง หลังจากที่พลทหารสุภาวุฒิสุภาแปงนี่ได้หลบหนีแหกคุกพูดง่ายๆเนาะจากมทบที่32ลำปางเนี่ยไปได้หลายวันแล้วก็โอ้โหระดมค้นหากันนะครับค้นหากันจนกระทั่งล่าสุดนี่เขาก็ได้เบาะแสนะเบาะแสว่าพลทหารที่หลบหนีที่แหกคุกมาเนี่ยไปอาศัยห้องพักห้องเช่าอยู่นะครับในพื้นที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางหลบซ่อนอยู่กับเพื่อนก็ไปกันนะครับนี่นะครับไปก็พบแล้วครับก็เลยต้องนี่พยายามเอาลงมาสภาพก็อิดโรยนะครับคงไม่ไหวแล้วนะครับไปไม่ไหวแล้วนะครับกำลังปิดล้อมที่ทาวน์เฮาส์แห่งหนึ่งนะครับคือเป้าหมายที่บอกมาเนี่ยก็มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าโซนิกสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่นะครับกำลังเจ้าหน้าที่ก็ได้กระจายกำลังกันขึ้นไปนะครับสอบถามหลายห้องนะครับว่าเห็นคนนี้ไหมก็นั้นก็เจอพอดีครับนี่นะครับก็สามารถที่จะควบคุมตัวได้แล้วตอนนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของพลทหารรายนี้นะครับเรื่องเขามีก็เกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาแหละครับตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละครับพลทหารสุภาวุฒิสุภาแปงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะครับได้จับกุมโดยมียาเสพติดนะครับจำนวน 50 เม็ดราคาก็ 1,300 บาทถูกจับกุมตัวพร้อมของกลางแล้วก็ยังพบยาบ้าเพิ่มอีก 40 เม็ดรวมยาบ้าของกลางทั้งหมด 90 เม็ดเหตุเกิดบริเวณริมถนนสายลำปางแม่ทะเยื้องกับโรงโม่ปูน เทพเทวันก่อสร้างหมู่ที่2บ้านกล้วยแพะ นะครับตำบลกล้วยแพะลำปางเนี่ย ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขลางนคร นะครับ ก็สอบสวนแล้วครับแต่ เรื่องนี้มันเป็นทหารเนาะเขาก็เลยส่งไป ศาลทหาร นะครับ ก็ต่อมาก็ถือโอกาส แหกคุกหลบหนีออกมานะครับ หลบหนีออกมาได้ทางตำรวจก็เนี่ยครับพยายามที่จะตาม มาหลายวันนะครับกระจายกำลังค้นหากันทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ไม่พบตัว จนกระทั่งช่วงเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 19 เมื่อวานนี้นะครับ พลทหารสุภาวุฒิก็ได้ก่อเหตุชิงรถจักรยานยนต์ไปอีก1คันนะ เอาละครับตอนนี้ก็ต้องตามกันแล้วครับเพราะว่าหลังจากที่ประก่อเหตุไปชิงรถเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็ออกค้นหาล่ะ ทั้งวันทั้งคืน จนกระทั่งทราบเบาะแสเนี่ยรถที่ <laughs> เขา แอบไปชิงมานะครับไปขโมยนะครับ จนกระทั่งทราบเบาะแสก็สามารถที่จะควบคุมตัวได้แล้วนะครับ ก็ส่งให้กับพนักงานสอบสวน ในตอนนี้ก็ มีข้อหาเพิ่มอีกนะครับก็คือแหกคุกนะครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร 0877866699 061 323 2720